กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายศุภชัย โถบำรุงรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 วันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับที่จะได้มานำเรียนกระบวนการพัฒนาการเรียนการสอนในสถานการณ์วิกฤตด้วยสื่อและเทคโนโลยีที่มีการขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพภายในเขตพื้นที่นะครับโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านบูรพาพรหมสิงห์ท่านได้มอบนโยบายเรื่องการจัดการศึกษาที่ดี เขตเข้มแข็งโรงเรียนคุณภาพผู้เรียนมีคุณภาพมาตรฐานสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนภายใต้รูปแบบ GPDCA Toward Excellence ด้วยการขับเคลื่อนเป้าหมายสำคัญก็คือ 9 จุดเน้น 9 สู่ความเป็นเลิศนะครับใน 9 จุดเน้นนะครับประกอบไปด้วย 1. การน้อมนำพระบรมราโชบายและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. การพัฒนาเด็กปฐมวัย 3. การอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นและยกระดับผลสัมฤทธิ์ 4. การ 6 มิติคุณภาพ 5. ระบบการดูแลช่วยเหลือ 6. โรงเรียนคุณภาพของชุมชน 7. ระบบการประกันคุณภาพการศึกษา 8. เขตสุจริตโรงเรียนสุจริตและ 9. ครูมืออาชีพทั้ง 9 จุดเน้นเป็นหลักปฏิบัติสำคัญ ของโรงเรียนโดยท่านผู้ในการเขตร่วมกับท่านผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒินะครับจากทุกภาคส่วนมาร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะกำหนดแนวทางองค์ประกอบในการขับเคลื่อนจัดทำมาตรฐานตัวชี้วัดคู่มือ หลังจากนั้นก็จะสร้างความเข้าใจโดยการพัฒนา ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาคุณครูให้มีความเข้าใจใน มาตรฐานเกณฑ์ต่างๆเพื่อที่จะขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพให้เกิดความเข้มแข็งตามนโยบายการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของที่สอดคล้องกับนโยบายของสพท.และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่กล่าวถึงเรื่องของสพท.วิธีใหม่วิธีคุณภาพโดยเน้นในเรื่องความปลอดภัยเรื่องโอกาสเรื่องคุณภาพและประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นนโยบาย 9 จุดเน้น9สู่ความเป็นเลิศทางโรงเรียนมีความเข้าใจร่วมกันขับเคลื่อน จะเห็นได้ว่าทุกจุดเน้นทางท่านผู้รับผิดชอบคณะทำงานได้จัดอบรมพัฒนาให้มีความเข้มแข็ง โดยการพัฒนาผู้บริหารให้เข้าใจรูปแบบการดำเนินการแล้วก็ไปพัฒนาลงสู่คุณภาพผู้เรียน จะได้เห็นได้ว่า จุดเน้นที่สำคัญที่เป็นฐานก็คือจุดเน้นในเรื่องระบบการประกันคุณภาพและ 6 มิติคุณภาพใน 6 มิติคุณภาพเราจะให้ความสำคัญในเรื่องการพัฒนาหลักสูตรนะครับผู้บริหารเข้าใจหลักสูตรแกนกลางหลักสูตรปฐมวัยนะครับแล้วก็การจัดการเรียนการสอนที่ Active Learning ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญการใช้สื่อและเทคโนโลยีนวัตกรรมการเรียนรู้นะครับการวัดและประเมินผลผู้เรียนนะครับและก็การ การวิจัยในชั้นเรียนรวมไปถึงการนิเทศกำกับติดตามการเรียนการสอน ในกระบวนการต่างๆ เหล่านี้ทุกจุดเน้นก็ได้ไป ส่งเสริมพัฒนาครูให้มีความ รู้ความเข้าใจโดยการได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดที่ไม่สามารถที่จะ onsite ได้ ทางโรงเรียนก็ใช้รูปแบบที่จะสื่อสารกับผู้เรียนผ่านช่องทาง ออนไลน์ on demand on hand โดยการจัดทำสื่อเทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปการสอน หรือว่า สื่ออื่นๆที่จะพัฒนาให้ถึงผู้เรียนส่งความรู้ถึงผู้เรียน โดยเข้าใจในเรื่องหลักสูตร เข้าใจรูปแบบการเรียนการสอน และก็ส่งความรู้ถึงผู้เรียนผ่านสื่อการเรียนการสอนต่างๆ ตอนนี้มีคุณครูให้ความร่วมมือนะครับผู้บริหารส่งเสริมจัดทำคลิปการสอนได้จำนวน 250 การสอนที่มีคุณภาพที่จะเป็นคลังสื่อของเขตพื้นที่การศึกษา โดยท่านศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับสื่อการเรียนการสอนท่าน ปีดาพงศ์วุฒินันท์นะครับท่านสุริยนต์นะครับร่วมกับกลุ่ม ICT นะครับจะทำเป็นคลังสื่อการสอนของเขตที่มีประสิทธิภาพ ให้โรงเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้หยิบสื่อไปใช้พัฒนาผู้เรียน ซึ่งจะเอื้อประโยชน์อย่างยิ่งต่อการจัดการศึกษาในสถานการณ์วิกฤต บางโรงเรียนก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็ต่อยอดพัฒนา สิ่งเหล่านี้ทางเขตพื้นที่ให้ความสำคัญอย่างดียิ่งในการพัฒนาการเรียนการสอนโดยผ่านเทคโนโลยี และนวัตกรรม ถือว่าเป็นโอกาส ถือว่าเป็นการสร้างคุณภาพ สร้างประสิทธิภาพ ไม่ปล่อยใครไว้ข้างหลัง ดูแลนักเรียนทุกคนในเขตพื้นที่ให้ประสบความสำเร็จเพิ่มมูลค่าของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพตามนโยบายผู้เรียนคุณภาพสู่ความยั่งยืน ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับท่านครับ